สวัสดีครับ พอกันอีกคือเก่าครับ กับ เฮลั่นสนั่นทุ่งครับมวนมวนๆคือเก่ามื้อนี้เลขบ่ถือก็ได้กินคือเก่า มากินน้ำกันเด้อครับเด้อพี่น้อง ลาบก้อยซอยจุคือเก่า เสียงรถจานหนึ่งว้า
จานเจมมาแล้ว พี่น้าไปหน้าบ้านเนี่ย
เอางานไปเฮ้ย บ่ให้กูพักกูพรนี่ดีดีสัว
พรให้อ้าย
เห็นบอกฝรั่งเศสยิ่งกวนกันยังแพ้กัน
ใจ หญิงคนนั้นเกิดมาเป็นผู้สร้างอย่าป่าอย่าห่างเด้อเส้นทางสายใหม่ อนาคตให้มีแต่ความสดใส คำพรจากใจคนบ่อาจได้เป็นเมียพี่สุขีได้ให้มีใช้ตามคำมา
หมอนี่ซับอย่างเดียว
ฝันเคยมา
นี่อย่างก็ตามแต่ซับอย่างเดียว
ของน้องก็ขอให้ตามคืนปากเสียงสะอื่นเอิ้นสร้างไปน้ำดาวขึ้นอายนอนนำเขา
ตัวใหญ่มันได้หน้าที่เครื่องกับมือมันจะลง
น้องนางเหงา
ขี้เติร์กเลย
ตามองฟ้า
ไออยากฝากฟ้าไปพาหัวน้อง
ห่วยคือวางซั่น <laughs> เพลงเขาวางซั่นเลย
เสียงฟ้าคำรามเนี่ยมันคือ
ฟ้าห้องคำรนเสียงคนคำราม
นะ
ป่านนี้คนงามเจ้าอยู่หนใด
งามเจ้าไป
อยู่ใต้เถียงนาหรือใต้กกไม้ หลบอยู่แก่ใดเมื่อฟ้านอง เจ้าทิ้งอายไปโดยไม่
ไม่สั่งลา
ฝนยังสั่งฟ้าปลายังสั่งนก
แก้วขมก่อนพี่น้องแก้วขม เดี๋ยวเห็ดแก้วขมจัก น้อยนะครับพี่น้อง อืม เป็นชูรส ตามด้วยดี ใส่เข้าไป นี่ฮอตดีอันนี้ อืม ดีขมพร้อม อืมมันเป็นดีพกดีถุง อืม ข้าวคั่วมา อืม ต้นหอม
คือหิวข้าว
วับเข้าไป
คือหิวข้าวกินเบียร์แล้วจะลืมกินข้าวแล้ว
เมื่อน้ำปลามาข่อยทำไมเฮ้ย นี่ได้อยู่นี่ เกลือจังน้อยเกลือจังน้อย อืม มาเพียไปก่อนบ่เพียคือว่าเป็นตากินแท้นี่
หาเงินก็ได้อยู่มันบ่น่าไปคุมเจ็บพนันเนาะเมียบักที่แหลมก็ได้
เออ
เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังก็ได้เงิน
อยากได้หลาย เราก็ร้องเพลงนานแล้วกันนะ
แต่ไปอยู่ข้างนอกนะไปอยู่ข้างใน สาธุไม่เลยตัวนี้
มาอีกละ
อืม โอ้ยแจ่วขมๆพี่น้องเอ้ย มาบาน โอ้ยน้ำลายแตก จุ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 จักบาทกัน
เออ
ซิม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 แก้วซิมแก้ว
เรียนหน้าคนนะ
อืม
เป็นไง
ครับ
ยกอันนั้นนำที่อะไรนะ
จะไปโยกโป้ใช่สิ
ยกอันนั้นพูดนะเออยกโทษนะเอาเห็นอย่างไรนะ
แก่ข้าวแก่ข้าว
ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน
ข้าวเดียว ข้าวเดียว
ติดตาม ยาวๆนำกันเนาะครับเนาะ เอามาหอดตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้ยปรุงเข้าไปเอ้า ก้อยก้อย ซกเล็กมันเป็นก้อย เฮ็ดลาบให้เป็นก้อยก็ว่าแม่นนี่ซกเล็ก ใส่พริกเข้าไป ใส่ข้าวคั่วเข้าไป อันนี้จักหน่อยเกลือจักหน่อยเฮ็ดลาบมันต้องใส่เกลือ อืม ไปไป ที่ลืมบ่ได้คือตัวนี้ มีถุงมีถุง เบิด
อ๋อพริกป่นอยู่เจ้าก็เผ็ดคักแท้
ผักใส่เข้าไป
ตำเองมันบ่คั่วเองว่ะ ผมพอไปซื้อตลาด ใส่เลยก็บ่เผ็ดแถมขมนำมาเนี่ย เจียวมันบ่แซ่บอยู่
ว้าว มามามาพี่น้องพร้อมแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินน้ำกัน แซ่บแซ่บ โอ้ย เออ
ยอดแล้ว